ส่วนใหญ่จะเป็นแบบน้ำแบบนี้แต่มันก็พลิกผันนะส่วนใหญ่งานออกไปน้ำท่วมเนี่ยมันมีสมมุตินะไปเจออะไรในน้ำท่วมก็ แก้ไขสถานการณ์ได้ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ปีตั้งแต่หัวยันขาเลยนะพวกมึงอ่ะ ไม่ได้เลยเนี่ยน่ากลัวเนี่ยมึงชาวเชียงใหม่อ่ะ โอ้ เดี๋ยวเข้าประตูนี้แหละประตูที่จะเจอ รถอาสาจอดเยอะๆ
เข้าเลยนะ
เข้าไปดี เอ๊ะมันเรียกกูอยู่ด้วยแหละเรื่องเรื่องอ่ะ
เหรอ
เออ เออเนี่ยเข้าไปเลย
นี่เหรอ
กูเออเข้าดิ
เข้าได้ไหม
เข้าดิ
มันไปไม่ได้นะ
เออไปไม่ได้ก็เดินไปไงเขาให้จอดหมด
นี่เหรอ
เออจอดไปเข้ามา จอดดีๆจอดให้มันห่าง
นี่เหรอพามาเที่ยวนะ
เที่ยวอะไรอ่ะเขามึงจะมาหาพระเอก
<laughs> ไม่ได้หาพี่เอก
นึกนึกว่าไอ้โจ
ตอนนี้เราอยู่ร่วมกตัญญูนะครับดูรถโอ้โหเยอะขนาดเลย
เออเดี๋ยวเสร็จโควิดแล้วเดี๋ยวมาว่ากัน เนี่ยยังนั่งไม่ค่อยจะได้เลยตอนนี้
ขาหักแต่ลาดไปนู่นเลยไปดับไฟนู่นตาย
เออเป็นกำลังใจทุกเหตุนี่ละเราเนี่ย
โอเคเดี๋ยวตายแล้ว
วันนี้เป็นวันที่ตรวจ
เขาจะให้ทุกคนไปตรวจ
เอ่อรถอาสานะครับ
พอผลออกปั๊บ
เยอะเลย อันนี้แค่ตั้งนอกมีตั้งนอกบนรถหอจอนอกบนนี่ตั้งนอกหมดเต็มเลย
อะไรเงี้ย
เรื่องน้าพาไป
มันจะไม่พอยังไง
โอเครถรถดับไฟอย่างเดียวไม่ต้องรถมารับคนเจ็บนะ วิ่งดับไฟ
ตั้งแต่
ไหนรู้พี่
เขาขี่ตั้งแต่หัวยันขาเลยนะพวกมึงอ่ะ ไม่ได้เลยเนี่ยน่ากลัวเนี่ยมึงชาวเชียงใหม่อ่ะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหทั้งตัว
ดูเรามาสภาพก็เต็มเครื่องแบบหมด นี่รถดับเพลิงนะครับเนี่ย นะรถมาเช็คเครื่องดับเพลิง
ออกแบบนี้เลยเหรอ
ไอ้ ระหว่างไอ้ตัว เนี่ยตรงตรงนี้นะ
อ่า
อ่า แต่ถามว่าถ้า เราวาล์วเราวาล์วไอ้ตัวเปิดปิดตัวหน้าถ้ามันกักอยู่
อ่า
น้ำมันก็ไม่มานี่อยู่แล้ว
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร่วมกตัญญูนะครับพอดีผมมาแวะหา
เพื่อนให้ลูกน้องผมเอาออกมาให้
เพราะอะไรรู้ไหม
พี่เอกแล้วก็น้ามาดู
พอเวลามันถึงเนี่ย
มาดูรถดับเพลิง
น้ำมันวิ่งเข้าตามเขา
คือฝ่ายบรรเทาของ
อ่ามันก็จะมาออกฝั่งนี้ใช่ป่ะ
ของร่วมกตัญญูนะครับ
ใช่
เอาไปเจอ
โคตรเยอะเลยเดี๋ยวมีฝั่งปุ้นมีเรือกับมีเจ็ตสกีเดี๋ยวไปดู ดูดิ โคตรกว้างอ่ะ
ตอนนี้ก็ไปนั่งกินเหล้ากับผู้จัดการ เอส พี ที ผู้จัดการ
ดูช่วยช่างนะมาดู
เขาบอกเขามาบริจาคอะไร
ทั้งรวมนี่แต่งตัวเต็มยศหมดดูช่างว่า ช่างดับเพลิง
อ่าใช่ ไม่ได้ เพราะมันนั่งไฟ ไม่เห็นอ่ะ ก็ไม่ก็ไม่เห็นอ่ะมันทำไฟนี่เองอ่ะ ทำไฟหลังคานั่นน่ะมันทำเองนะมันติดเอง
อันนี้เป็นที่พักนอเขตใช่ไหมพี่นะ
ใช่
อ๋อ
ไอ้หนอเขตที่วัด
หัวหน้าอ๋อ
นี่นายเอกมีแต่โอ้
อ๋อ นี่ครับเราอยู่ร่วมกตัญญูนะครับวันนี้พี่ๆว่ากินข้าวก่อนแล้วไปกลับ ทำอาหารเลี้ยง สนุกกันแล้วถ้าอยู่แบบนี้น่าน่าจะสนุกก็นะเนาะ ดูดีเนี่ยทำงานกัน
ปั๊มอะไรมันไม่
อร่อย
ให้หมดเลยเครื่องเครื่องอ่ะตอนหลังคือเรามาช่วยน้าเขาให้น้าเขาทำแต่รถ
ครับ ไม่ใช่สายนี้ ผมไม่ใช่สาย
ไม่ใช่จริงคุณเอกผมไม่ห่วงวิชานะหาคนไปเรียน
ไอ้นี่คนนี้ครับคนนี้ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ไปไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่อาจจะมาเป็นแบบบำรุงรักษาไอ้นี่อาจไปซ่อม
คนนี้ไม่ไหวอ่ะ
คนนี้ไอ้เหี้ยแมวเรื่องอาถรรพ์
คนนี้เดี๋ยวก็เอาสีทาบ้านมาทารถดับเพลิง โอ้ปวดหัวเลย พี่ชายกู
แม่งรถ รถไอ้นี่ รถดับเพลิงกลายเป็นรถฟักทองเลยสีทองมาเลยเหี้ย
รถอะไรอุปกรณ์กู้ภัยเหรอนะ
นี่ไง อีคลิปไงเห็นไหมอ่ะเออ
นี่เรามาดู
หมอนลมอยู่นี่เหรอ
ดูรถ
ครับอยู่เนี่ย
นี่ไม่ใช่รถลมครัว เฮ้ยเป็นผมผมเอาไปทำรถ
ตอนแรกว่ารถโรงครัวนะเป็นรถอุปกรณ์กู้ภัย
ใครเห็นก็รถผมหมดเลยครับ
เออ
แต่นี่มันคืออาณาจักรของพวกผม
โอ้ อันนี้คือไปจบหมดเลยนะพี่
หมอนลมมาได้ใบใหม่มาเหรอ
เออลูกพี่ซื้อมาพร้อมเครื่องนาน
มาเปิดเปิดข้างนี้ดิ
ครบ
ครบอ่ะ
ครบอ่ะ
มันคืออาณาจักรของผม
ว้าว
มันมีอยู่สองลูกนี้
เออเอา
มันมีลูกใหญ่กว่านี้ด้วยแต่
เอาลงมารั่วพอแล้วพอแล้ว เขาจะให้ดูอะไรอ่ะ นี่มันก็ยังใหม่อยู่เลยนะ
ใช่ คือเหมือนกับประมาณว่า
คือมันยัง
ถ้ารับแรงอัดแล้วตอนนี้
อ่าฮะ
ยางยัง สภาพพร้อมใช้งานหรือเปล่าหรือ
นี่ไงสองตัน
คือความหมายของว่าถ้าเกิดอัดตอนนี้ผมไม่รู้มันกี่ปี
อ๋อ
เสื่อมสภาพหรือยัง ถ้าอัดแล้วมันจะแตกไหม
ไม่แตก ถ้าเสื่อมสภาพรู้เลย เนี่ยถ้าเสื่อมสภาพนะฉีดไปมันจะไม่เด้ง
ติดไปไม่ได้
อ่า ไหนเอาเอาเอาตัวอะแดปเตอร์มันมาดิ เดี๋ยวจะดูให้ว่ามันใช้กับถังอะไร
เนี่ยเปิดข้างๆได้ครับเนี่ยนึกว่ารถอาหาร
ปี้มาทำให้ก่อนพี่
ติดกุญแจติดกุญแจ
ไม่เป็นไรให้น้อง
กุญแจ
นี่แมว
โอ้โห พี่มาออกออกได้ไหมครับไม่ได้มั้ง
อะไรนะครับ
แคบมั้งผมต้องเปิดอีกนะ
ออกได้ออก
ได้ได้ได้
พอได้เนาะ
ไม่ใช่นะจะมาดูให้ไงเพราะว่าคุณเอกบอกไม่มีถัง
อ๋อใช่ใช่ครับไม่มีถัง
ใช่แล้วคุณเอกเขาจะให้ผมดูว่าสามารถเอาถัง เอส ซี บี เอ มาแปลงได้ไหมไงเพราะปกติมันก็คือถังเดียวกันถูกไหม
ใช่ใช่
เออ ทีเนี้ยถ้ามันได้เนี่ยเราจะได้ไปพวกบรรทงบรรเทาไอ้กงไอ้กี่มันก็มีถังเหล็กเก่าๆอ่ะมันไม่ใช้แล้วพวกดับเพลิงมันไม่ใช้แล้ว
ไปคันเดียวจบเลย
ตรงนี้เหยียบไม่ได้ด้วย
เพราะว่าหมอนลมอ่ะเราไม่จำเป็นต้องใช้ถังไฟเบอร์
เพื่อรักษาการกระแทก
นี่คือวาล์วจ่าย
เข้าใจ
ตอนใช้ใช่อันนี้ครับที่ตอนต่อ ใช่
ได้ไหม
ไม่ใช่จะดูให้คุณเอกว่ามันเอาถังลมไหนใส่ได้ไง
เนี่ย ได้ไหมนี่ครบชุดใช่ไหม
ก็ต่อเข้านี่ไงคุณเอกต่อเข้าหมอน ก็ครบแล้วเพราะเนี่ยนี่แหละคือวาล์ว ลูกเนี้ยลูกเนี้ยได้สองตัน นิดนึงเพื่อเอาขาออกเนี้ยเออ มันไวนะ เพราะเครื่องถ่างเหมือนที่ผมบอกอ่ะถ้ามันเป็นถ่างสมัยใหม่มันเอาไปใช้งานแบบนั้นมันมันมันคนละหน้าที่
นี่ไงตัวเก่าเลยมาก
ใช่ พวกนี้แหละมันใช้งานหนัก
ตัวเก่าเลยนะ
มันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะ
ดูสภาพเลยนะดูสภาพไหม
คนแต่ถ้ามึงไปเจออาคารถล่มมึงเอาพวกนั้นไปใช้ เท่าไหร่จะพออ่ะ
เออไม่ได้ครับพี่
ไม่ได้มันกลับไม่ได้
ตัวนี้ตัวนี้จะไปอยู่ที่ตัวปืนตัว ครับ อาจจะใช้ไปที่ตัวแรงมันต่าง
นี่เป็น
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้คือเกจ pressure
มันเป็นแรงดันที่เป็นแรงดันนะ
ดูแรงดันจากตัวนี้
อ่าแรงดัน
แต่มันจะไม่สามารถ
ไม่ใช่เรารู้ว่าอันนี้ลมมันอยู่เยอะอยู่อะไรอย่างงี้
มันไม่สามารถบอกได้ว่าหมอนใบนี้กินไปกี่ลิตร
ลม เออ
ไม่ได้เข้าใจไหมครับตัวนี้เป็นตัวบอกว่า ถือว่าพอคุณใช้จนชินคุณจะรู้เลย หมอนใบนี้
นี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวเป็นตัวแรงดันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตัวแรงดัน
ตัวแรงดัน
ทีนี้ทีนี้
ไอ้นี้ไอ้นี้ก็คือตัวจ่ายอากาศจากถังเหมือนไอ้นี่ไง
แพ็คอะแพ็คของแพ็คว่าอะไรนะ
แพ็คแพ็คแพ็คบีเหรอ
สี ได้ป่ะ
น่าจะได้อยู่
เอาปุ๊บนะ
ไปละไปละ ไปเลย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 
ไปอยู่
ได้ได้ได้
พี่ไปพี่พี่พี่ลงไปแล้ว
ปล่อยแล้ว
ไปแล้วแม่โชคโชคโชคมันค้ำมาแล้วพี่ โอ้รถอุปกรณ์กู้ภัย
สองแพ็คเหมือนกันเปล่าเหมือนกันเอามาแพ็คเดียวก็ได้
ไม่เลยเอาไปนี่เลยเอาไปหานี่ได้ป่ะไอ้ชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ มันสองมันมีแค่สองใช่ไหมแต่มันมีสามกระเป๋านะพี่
อันนั้นมันเป็นอีกอันนึงอันนั้นมันเป็นสก๊อตไง
มีรถอุปกรณ์กู้ภัยนะครับ ข้างนี้เป็นดับเพลิงถ้าปูนเป็นอุปกรณ์มีอุปกรณ์ ตะไอ สื่อสารโรยตั๋ว
อ๋อนี่
อันนี้สองตัวนี้เหรอ
นี่เดเกอร์นี่เซอร์แวร์ เซอร์แวร์ นี่ของเดเกอร์
เฉพาะรถอย่างเดียวสี่แสนแล้ว
อ๋อรถแค่รถสี่แสนตอนแรกผมนึกว่ารถทำกับข้าว
รถว่าใครไปแม่งบอกวิ่งรถครัวหมดพอไปถึงไป
ผมเห็นผมยังว่ารถ
ใต้นู่นเปิดนู่นใต้นู่นแม่งบอกโอ้โห
ครัว
ถ้าลงใต้แม่งบอกรถครัวพาแล้วรถครัว
รถครัวรถครัว
ใช่ผมยังเห็นยังบอกรถครัวเลยอาจารย์เอก
ครบอะครับครบครบเลยพี่ครบเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบน้ำแบบนี้แต่มันก็พลิกผันนะส่วนใหญ่งานออกไปน้ำท่วมแหละมันมีสมมตินะไปเจออะไรในน้ำท่วมมันก็ มันแก้ไขสถานการณ์ได้
อ๋อถ้าเจอเจอระหว่างน้ำท่วมก็ได้หมดแล้วนะพี่เนาะ
เจอระหว่างน้ำท่วมมาสมมุติว่า บ้านแม่งถูกไม้ครับอะไรที่ถล่มถล่มอะไรอย่างงี้ฮะ
ครับ
เราก็นี่ได้หมด
เสีย
พยายามแต่งเติมให้หมด
ประเมินราคาไม่ได้แต่แค่รถแค่สี่แสนพี่
แต่ว่าแต่ว่ารถข้างล่าง
เอ่อถังฟ้าเหลือถังอะไรกี่ใบอ่ะ เดียว เฮ้ยเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา เอาเอาเอาปิดไว้คร่าวๆก่อนพี่มา
ตอนแรกก็ว่ารถครัวนะครับเนี่ยเหมือนใจนะครับเนี่ยอุปกรณ์กู้ภัยหมดเลยเนี่ย ตอนนี้เรากลับมาลองหัวนะครับเนี่ย
เฮ้ยอันนี้มีลมอยู่ปะวะ
มีไหมนะ
ลองเปิดนะ
มีเว้ยอันนี้มีลมเว้ย
เออน่ะอยากอยากเห็นอ่ะ
อันนี้มีลมเว้ย
เอาไปเทียบนู่น
อันนี้เราวิ่งจากมูลที่ร่วมกตัญญูแล้วก็กลับมาถ้ำนะเพื่อจะมาลองอันนี้คือพี่เอก
เอาเข้าไหม
เอาไปลองเลยเอาขึ้นรถไปชุดนึง เฮ้ยระวังหล่นนะเว้ยหล่นมึงขาขาดเลยนะมึงอย่า กูอ่ะ คนอย่างกูนี่เขาเรียกว่าอยู่ในทุกอย่างของวงการนี้แล้วมึงบ้าอะไรเนี่ย
เล่นทุกอย่างยันรถอ่ะเออ ไปหมดอ่ะรู้ทุกอย่าง
อ่าไปเอาขึ้นรถ
แม่พิษ เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกัน
ปิดกรงแล้วไปขึ้นรถเลย
ไป
ไม่ได้ไม่ให้ออก ไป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  ออกเองลากมาเทสเลยมีลมมา
นี่ตอนนี้เรากลับมาอยู่ร่วมกตัญญูนะครับ
จานเอก
ลองหมอลม
เลยลองเลยเอาสายต่อเลย
ลองไหนพูดไง
ไอ้นี่ใช่ของมันเลย เนี่ย
อันนี้พี่
ก็ก็อันนี้เกลียวในไงก็เนี่ยคือถังใบนี้แหละที่ไอ้บีมจะขายให้อาจารย์เอกอ่ะ แต่ว่าไส้วาล์วมันแตกอยู่เดี๋ยวผมเปลี่ยนไส้วาล์ว
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เอาสายออกมาก่อนดิเอาสายออกมาก่อน
สายออกมา
เนี่ย
เออหนึ่งอ๋อหนึ่งเส้นของใช่หนึ่ง
นี่ก็เบาไงอาจารย์เอก ถังเบาเออเออ
หมูเช็คของแล้วหมู
ครับพี่
ดูด้วยแล้วเนี่ยแล้วถังนี้ ต้อง
ถังนี้เอามาให้ลองไงว่ามันจะเป็นเกลียว
แล้วหาไซส์นี้ผมใช่ไหม
ใช่ก็ต้องก็เดี๋ยวก็เอามาเทสดูเลยเนี่ย
สามต้องใช้ต้องใช้สองเส้น
เจ็ดนี่ก็หนักอยู่เหมือนกัน
อันนี้คืออุปกรณ์หมอนลมนะนะ
นี่คือมันจะฟ้องขึ้นอ่ะ ขยายเยอะ
เออมันฟองขึ้น
ขยายเยอะ
บ่ฮู้อ่ะก็บ่เคยหันบ่เคยใช้ด้วย
ผมผมกลัวว่าตัวนี้จะเป็นลีกวาล์วอีกตัวหนึ่ง ที่จะต้องเข้ากับเกย์
ยังครับ
บอกบอกเถิดหรือเปล่าไม่รู้
นี่นี่เหลือสองร้อยบาร์ลงได้อยู่
ทำแค่
สูญหายไม่ได้บ่อ
ทำไม่ได้
ไม่ได้ บ่อบ่อน้ำหรือบ่อ
บอก
บ่อบัตรอะถ้าบ่อบัตรก็
รอดูก่อนว่าบ่อน้ำหรือบ่ออะไร
ได้ใช่
ไม่งั้นส่งอากาศมาถ้ามันลงยากอ่ะ
ตอนนี้มีเหตุแล้วแต่ต้องไปนะมีคนตกบ่อ
เตรียมตัวไว้เลยง่ายโจ้ลงเลยก็จบ มีอะไรไหม
บัตรแล้วมีน้ำนะต้องใช้ดำน้ำแล้ว ต้องใส่ดำน้ำลงไปเลยทีเดียว
ต้องคาบแมสไปเลย
ต้องคาบเมาส์ไปเลย
ไอ้ไอ้คาบไอ้นี่
คาบเมาส์ไปเลยคาบเมาส์ลงไปปุ๊บพอถึงน้ำก็เปิดอากาศ
ติด
นี่มีเหตุ ฝนตกในบ่อบาดาลครับ
เอาเรือไปลงเลยไปม็อบ
เฮ้ย
เนี่ย เนี่ยได้เลยเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีเหตุเราใช้ได้เลยแต่นี่วิธี
ไปเล็กอะไรเงี้ย
แต่แต่แต่ย้ายเส้นเหลืองมาเป็นเส้นนี้นะ เส้นแดงคือเส้นนี้มันจะคู่กันแดงดำตามสัญลักษณ์
เลย
โอ้โหถ้าอย่างนี้ไม่ได้เรื่องแล้ว
แล้วมันหายไปไหนวะ
ไอ้นี่มันเหมือนท่อท่อระบายน้ำเลยอ่ะ
ท่อระบายน้ำเสียไง
ลงไปได้ไง
นี่ไงเส้นนี้มันอ้วนกว่าจับดูว่ารู้แล้ว
ไม่ใช่ขึ้นไม่ใช่ขึ้นมาแล้วเหรอ
เกลลืมห่อเว้ย
เล็กกว่า
น่าจะตื้นอยู่นะอันเนี้ย
เมาเล่นโทรศัพท์เว้ย
ทีมถ่างมันเป็นงานที่ถ่างเฉพาะเวลาสั้นๆนึกภาพออกไหมครับแต่ถ้าเราเอาทีมถ่างไปง้างไว้เงี้ยง้างของหนักคาไว้ครึ่งชั่วโมง มันทำได้ไหมมันทำได้แต่มันไม่ควร การสึกหรอของทีมถ่าง มันก็จะไปเร็วกว่าการที่เราเอาใช้หมอนลมรองไว้ครึ่งชั่วโมง ประเด็นความแตกต่างระหว่างทีมถ่างยกวัตถุกับหมอนลมยกวัตถุต่างกันตรงนี้ อย่างสมมุติว่ารถไปเสีย อย่างสาลี่ลากไปยางแตกเนี่ยเราไม่มีไม่มีไม่มีแม่แรง เราเอาหมอนลมยก เพื่อพยุงไว้ก่อนไม่ให้เรือมันโค่นไม่ให้อะไร เพื่อเราจะรอไปป่ายางเป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเนี่ย เราไม่ควรเอาทีมถ่างไปค้ำไว้ ถามว่าด่วนๆเอาทีมถ่างค้ำไว้ได้ไหมแต่ถามว่าถ้าเรามีหมอนลมเราใช้หมอนลมดีกว่า เนี่ยคือคือเวลาที่เราเราเข้าไปประจนเพลิงมันจะมีพื้นที่ที่เรามีอากาศเราก็สามารถพัก นะครับแล้วก็ห้อยหน้ากากไว้ แต่ถ้ารังดีมันวาล์วรุ่นเก่าเนี่ยเราต้องใส่หน้ากากก่อนถูกไหม แล้วถึงเอามาแล้วแม่มองไม่เห็น ไหนอ่ะไหนอ่ะอ่ะลองดูเด็กจริงเปล่าว่ามันมองไม่เห็นจริงป่ะอ่ะ แล้วถ้ามัน
บ้าด้วยลมหายใจเราด้วยอะไรด้วย
อ่ามันมีรังรีมันวาล์วนะอ่ะผมให้มึงใส่อ่ะ
ไม่เป็น มันเห็นแค่ตรงเนี้ย
เออมันใช่มันมันดูยุ่งยากไหมล่ะผมถามหน่อยว่ามันดูยากไหมมันดูยากกว่าไหมผมถามจริง มันมองไม่เห็นตรงปากอ่ะอ่ะเราเข้าไปเข้าไป ให้ ผมให้ผมจับ ผมผมแบบว่าไอ้นี่ด้วยนะเดี๋ยวผมจับหน้ากากให้คุณถือเลยอ่ะถือไว้อ่ะแล้วผมจับหน้ากากให้อ่ะแล้วคุณลองเอาความเป็นจริงเลยว่าว่าคุณลองใส่ใส่ตรงไหม อ่ะอ่ะใส่ตรงไหนอ่ะ ถูกป่ะ
อืม
เข้าใจยังทำไมมันถึงมี capping
โอเค อืม
อ่าอ่าแล้วใส่อ่ะ ถึงเวลาปุ๊บสมมติอ่ะอ่ะสะพายจริงนะ
พี่จำหน้ากากให้
อ่ะอ่ะสมมติอ่ะสมมติแกจับหน้ากากอยู่อ่ะปึ๊บ อ่ะ
อ่ะลองต่อเอง
อ่ะ จบไหม เออ
ง่ายกว่า ทำง่ายกว่าใช่ป่ะเติมทำง่ายกว่า
เอาได้นะแล้วเราลองถอดอ่ะลองถอดอ่ะตอนตอนตอนสบายเนาะถอดถอดอ่ะตอน
เนี่ยตอนถอดก็แค่ดึงครับนี่ไง
อ่า
มันยังไม่ชำนาญเลย
อืม
แต่ก็จะง่ายกว่าอ่ะ
ให้ให้เห็นภาพ
ดันนี้ขึ้นไป จับตรงนี้หลุดแล้ว
อ๋อโอเค
เออ
ศูนย์หกสี่
สมมติ
เก้าห้าศูนย์ เก้าหนึ่งสี่
ถามว่าถ้ามันมันไม่ได้มีประโยชน์ส้นตีนอะไรเขาจะทำมา
เก้าหนึ่งสี่ห้า
ก็ทำเป็นสายมาทั้งเส้นเดิมเหมือน เอส ซี พี เอ รุ่นเก่าไม่ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
เออ
จำไว้เยอะๆมันจะได้ไม่ถ่ายทอดคนอื่นฟัง
แล้วเวลาเก็บอะเวลาเก็บเนี่ย เนี่ยเวลาเก็บเนี่ยเขาเก็บทั้งอย่างนี้เลย เข้าใจไหมครับ เออแล้วหาถุงผ้ามาใส่ไว้ กันหน้ากากมันเป็นรอยเพราะถ้าหน้ากากมันเป็นรอยทีนี้เวลาเราเข้าไปแล้วมันมองไม่เห็น
อืม
ถุงผ้าเราหาไม่ยากหรอกเดี๋ยวใส่ถุง
กระจ่าง
ถุงนี่
ถ้าถอดถอดก็ยากนะถ้าถอดถ้าใส่แล้วถอดนะนะ
โอ้โหอ่ะอ่ะกูให้มึงลองอ่ะมึงลองเองอ่ะอ่ะมึงลองแล้วมึงจะรู้เนี่ยเนี่ยอ่ะ อ่ะเนี่ยเวลาใส่หน้ากากมันไม่ได้เห็นรูข้างหน้านะเว้ยเอออ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่เห็นเห็นแค่ตรงนี้
อ่ะเอออ่ะอ่ะแล้วทีนี้อ่ะมึงเสียบไหมอ่ะ เออแล้วถ้ามึงเสียบไม่ตรงนะหัก
เอาไม่ตรงใช่ไม่ตรง
หักไหม หัก
แล้วก็ต้องเสียบทิ้งไว้
อากาศเห็นไหมเนี่ย
อ่าครับ
เออเนี่ย เนี่ยถูกไหมเออเวลานั้นปั๊บอากาศจ่ายไม่ทันกดตรงนี้ฟู นี่คือตัวจ่ายอากาศนะ มันจะไอตัวแอมเป็นบิด อ่าอันนี้คือตัวเบรก เวลาเวลาเราถอดออกมาห้อยคอปุ๊บสมมุติว่าเราไปเจอพื้นที่ที่เราหายใจได้แล้วเราจะ save อากาศพอเราถอดหน้ากากเสร็จเรากดเบรก เนี่ยเนี่ยวิธีจับเนี่ยไม่งั้นเขาจะทำมาในรูปทรงมือทำไมอ่ะ เนี่ยคือเบรกเบรกแล้วเราก็ห้อยไว้ เวลาเราจำเป็นต้องใช้ใหม่ใส่หน้ากากเข้าไปเสียบคัตติ้ง กดอากาศดึงอากาศปึ๊บ เข้ามา
อืม กระจ่าง
เท่านั้น
ผมบอกแล้วให้มึงถ่ายวิดีโอมึงจำเอาไว้หมดอ่ะ
ไม่หรอกคือเรา ฟังบ่อยๆสักพักเราก็จะชำนาญ คือคือเรื่องเก่าบางครั้งมันก็ดีมันไม่ใช่เรื่องผิด เนี่ยอย่างเงี้ยมีไว้ทำไม มีไว้เพื่อเราใส่ เนี่ย เห็นปะ เออ ทุกที่เนี่ย ที่เขาทำอ่ะไม่งั้นเขาไม่ฉลุมาหรอก เข้าใจไหม เนี่ยอยู่คนเดียวอ่ะ แต่งไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ถูกเปล่า เออไอ้การ
เนี่ยเปิดข้างเรียบร้อยเป็นประมาณเนี้ยตอนแรกว่ารถโรงครัว มีหลายอย่างครับเนี่ย แม่ ตอนนี้ค้างก็ชุดดำน้ำนะครับโดยโลกกันนี้ <laughs> มีอุปกรณ์เกือบทุกอย่างนะครับเนี่ยหมวกใหม่หมดเลยนะครับ บอสเอกจัดมาดีดี ขวานคือโคบอะครับอุปกรณ์กู้ภัยสอบถามแล้วขาดอุปกรณ์ดำน้ำนะมีทุกอย่างสนามอุปกรณ์สื่อสาร มอนลมนะครับเบตเตอร์เลส ข้างในผมเห็น ในผมมีมีพัดลมอย่างนั้นน่ะพัดลมมันเหรอพัดลม ปี ไปกลับ ขอบคุณพี่ นี่นะมาสอนครับ ไป
ไปฟองน้ำ ไป ไปเลย
ครับเราเรากลับละ รถรีโวพี่ขอบคุณครับ
แล้ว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 จะต้อง
ไปนะ ครบแล้วไป
ตามตีชีวิตนะวันเนี้ยถ่ายเก็บไว้อย่างเดียว
นี่ประธานได้สวัสดี พี่เอกสกรรมนะครับกลับก่อนเพราะว่าน้าสอนเสร็จละ